สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอาจารย์ว่าที่ร้อยเอกดร.ณัฐพล ภูประเสริฐเป็นอาจารย์จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอเรื่องนะครับของการ ยืมเงินทดรอง ราชการนะครับ สำหรับ การยืมเงินโครงการนะครับ ตัวของอาจารย์เองนะครับตัวผมเองนะครับก็ยืมเงินในการจัดทำโครงการอยู่บ่อยครั้งนะครับเพราะว่าอย่างผมอยู่ในสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ก็จะมีโครงการนะครับอย่างเช่นโครงการบริหารจัดการทางรัฐประศาสนศาสตร์หรือไม่ก็เป็นโครงการกีฬาสีนะครับหรือโครงการพิธีไหว้ครูของนักศึกษาในสาขาวิชานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวอาจารย์จะรบกวนเรื่องโครงการยืมเงินหน่อยครับ นะครับ
ยืมเงินใช่ไหมครับอาจารย์รอสักครู่นะครับ
ได้ครับ
รบกวนอาจารย์เซ็นผู้ยืมเงินนะ
ได้ครับตรงนี้นะ
ใช่ครับผม
ได้
เรียบร้อยครับผมจะเสนอผู้บริหารคณบดีเซ็นต่อไปครับแล้วก็อาจารย์รอผมแจ้งไปหาอาจารย์เพื่อจะไปรับเช็คที่คุณกระต่ายน้อยชั้น3
ชั้น3การเงิน
ครับผมครับ
ครับโอเคอาจารย์รบกวนด้วยนะครับ
ถือว่าผมรบกวนครับผมครับครับผม
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
บ่อยครั้งครับที่ผมยืมเงินนะครับจากโครงการนะครับ แล้วปัญหานะครับก็เกิดขึ้นครับเมื่อ ผมนะครับได้ไปที่ กองคลังนะครับชั้น3ของสำนักงานอธิการนะครับวันก่อนนะครับผมไป นะครับรับเช็คนะครับปรากฏนะครับว่าผมพบว่าเงินเดือนของผมนะครับในบัญชีนะครับถูกตัด เงินเดือนออกนะครับทำให้ผมเกิดข้อสงสัยครับแล้วผมก็ได้ไปสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ที่กองคลังนะครับที่ดูแลในส่วนนี้นะครับ ฝ่ายการเงินใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ครับ สวัสดีครับพอดีผมเป็นอาจารย์อยู่คณะมนุษย์ ทางคุณประทีปที่คณะมนุษย์การเงินครับให้ติดต่อคุณกระต่ายน้อย ว่าที่ร้อยเอกดร.ณัฐพลครับอยู่คณะมนุษยศาสตร์ครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับเอออาจารย์สงสัยนิดนึงครับเพราะว่า เมื่อคราวที่แล้วอ่ะ ที่บัญชีธนาคารอาจารย์นะเงินเดือนอาจารย์ถูกตัดนะครับเออไม่ทราบอาจารย์ยืมโครงการแล้ว เงินเดือนถูกตัดไม่ทราบตรงนี้ คุณกระต่ายน้อยมี วิธีทางออกแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างครับช่วยแนะนำอาจารย์นิดนึงครับ
ได้ค่ะอาจารย์ยืมเงินเพื่อดำเนินการในเรื่องใดคะ
อาจารย์จัดโครงการพานักศึกษาไป ศึกษาดูงานครับ
เดินทางไปราชการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็เงินยืมของเรานะคะก็จะมี3ประเภทด้วยกันอย่างแรกเนี่ยคือยืมเงินเพื่อหมุนเวียนทางหน่วยงานยืมเงินหมุนเวียนเนี่ยก็จะส่งใช้ภายใน15กันยายนปีงบประมาณนั้นแล้วก็ที่2เงินยืมเพื่อปฏิบัติงานเงินยืมเพื่อปฏิบัติงานเนี่ยค่ะก็ต้องส่งใช้เงินยืมภายใน30วันนับจากที่อาจารย์ได้รับเงินไป
อืม อืม
แล้วก็อย่างที่3เนี่ยเป็นเงินยืมประเภท เดินทางเพื่อราชการไปในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่อาจารย์ยืมไปก็คือต้องส่งใช้ภายใน15วันนับจากวันที่อาจารย์เดินทางกลับมาถึงค่ะ
อืม อืมที่ผ่านมา มันน่าจะเกินนะอาจารย์เลยเนี่ยโดนตัดเงินเดือนไปเลยครับเงินเดือนในบัญชีหายไปเลยนะอืม เออตรงนี้เอ๊ะไม่ทราบมี นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันมีช่องทางหรือขั้นตอนอะไรที่แบบ อาจารย์จะเอาไปศึกษาแล้วก็เพื่อแก้ปัญหาไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับตรงนี้ช่วยแนะนำ
จะมี4วิธีง่ายๆด้วยกันนะคะอย่างแรกก็คือข้อที่1อาจารย์ควรมีการวางแผนในการจัดโครงการเพื่อความคล่องตัวในการบริหารจัดการค่ะ
อืม ครับ
ก็อย่างที่2อาจารย์ควรจะมีการควบคุมงบประมาณค่าใช้จ่ายค่ะเพื่อไม่ให้เกินวงเงินที่ได้รับอนุมัติค่ะแล้วข้อที่3นะคะอาจารย์ก็ควรจะมีการติดตามสอบถามถึงเอกสารในการส่งทางการเงินนะคะว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืม
แล้วก็วิธีที่4ก็คืออาจารย์ถ้าอาจารย์ได้รับบันทึก
ครับ
ทวงเงินยืมอะค่ะ
อืม
อาจารย์ก็ควรจะตอบกลับมาด้วยว่า อธิบายถึงสาเหตุอะค่ะว่าทำไมอาจารย์ถึงคืนเงินไม่ทัน มีความล่าช้าเพราะอะไร
โอ้ตรงนี้อาจารย์ไม่รู้เลยนะเนี่ยทำได้ใช่ไหมครับทำบันทึกชี้แจงว่าเออเราที่เราคืนเงินยืมช้านี่เพราะอะไรใช่ไหมครับ
ทำได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ไม่ทราบตรงนี้เนี่ยทางการเงินเนี่ยมี รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมที่แบบ ช่วยให้ทางอาจารย์เนี่ย สามารถมีปฏิบัติเป็นแนวทางยึดเป็นแนวทางได้
ได้ค่ะก็คือกองคลังของเรานะคะก็จะมีร่างคู่มือเทคนิคการคืนเงินทดรองราชการนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อให้อาจารย์เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานค่ะ
อืม ครับ โอ้อันนี้ให้เลยเหรอครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับอืม
ให้เลยค่ะ
คู่มือเทคนิคเนาะ เอออันนี้ก็ดีเป็นประโยชน์นะยังไงเดี๋ยวอาจารย์ว่าอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้กับอาจารย์ในคณะในสาขาด้วยเพราะว่าหลายท่านก็เหมือนกันอะนะพอเรายืมเงินโครงการทีเราก็เสียวว่าจะโดนตัดนี่อาจารย์ก็โดนมาแล้วเนี่ยเงินพร่องไปเลยจากบัญชีนะครับ
ค่ะ
ก็ว่าถ้าเกิดศึกษาตรงนี้น่าจะนะเป็นแนวทางที่ดีที่ครั้งหน้าอาจารย์คิดว่าคงไม่โดนตัดเงินเดือนแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะถ้าอาจารย์มีปัญหาหรือว่ อยาก มีเรื่องที่อยากจะปรึกษาก็ติดต่อได้ที่การเงินชั้น3นะคะหรือว่าถ้าไม่สะดวกมาด้วยตัวเองก็โทรมาได้ค่ะที่เบอร์1029ค่ะ
1029นะครับครับผม
ขอสายคุณกระต่ายน้อยค่ะ
ครับได้ครับก็ เรียบร้อยนะครับครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ ผมก็ได้รับคู่มือนะครับร่างคู่มือเทคนิคการคืนเงินยืมทดลองราชการกองคลังมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับซึ่งคู่มือแห่งนี้นะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับอาจารย์ทุกท่านนะครับที่จัดโครงการต่างๆนะครับในการ คืนเงินยืมทดลองราชการนะครับเพราะว่าของผมเองเนี่ยก็ประสบปัญหานะครับคือถูกตัดเงินยืมนะครับทดลองราชการมาแล้วนะครับซึ่งคู่มือตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านจริงๆนะครับในการที่จะ ใช้ในการศึกษานะครับมีรายละเอียดต่างๆมากมายนะครับและอย่างยิ่งครับทางกองคลังนะครับก็ได้มีแนวทางและวิธีการนะครับใน4หัวข้อดังนี้ครับ นะครับก็เป็นไปตามที่เราได้นะครับดูนะครับใน4แนวทางตรงนี้ที่กองคลัง ของสำนักงานอธิการบดีได้ให้แนวทางตรงนี้มารวมไปถึงมีคู่มือและท่านนะครับยังสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับคู่มือได้จากทางเว็บไซต์ของกองคลังมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ